ทีมช่างก็กำลังใส่มุ้ง ให้ที่ตะข่ายได้เลยนะคะ มองไกลๆเลยจ้า คลิปก่อนจะเป็นด้านข้างนะคะ คลิปนี้จะใส่ด้านบนนะคะ ให้ กางมองให้ผักค่ะ ทำที่ยึดให้ผักนะคะ งานเกษตรค่ะ อันนี้เป็นต้นบวบนะคะ ธนาภาก็กำลัง อายุไม่ยาวนะคะ น้องบวบ ก็เป็นบรรยากาศในการ กางตะข่ายให้ผักนะคะ ก็ บางยอดถ้าเกิดว่าเราไม่จับไปเขาก็ไม่ไปนะคะ เราก็ต้องไปผลักให้เขาเกาะนะ ทีมช่างก็กำลังใส่มุ้ง ให้ที่สวนค่ะ ทีมช่างก็ วันนี้ไม่ได้ทำงานช่างนะคะ ทำ สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆ พามาชมวิธีการ มุงหลังคาผักนะคะ วันนี้ก็แดดจ้าพอสมควรเลยนะคะ บวบก็ยังไม่ออกดอก เป็นบรรยากาศ คลิปก่อนจะเป็นด้านข้างนะคะ คลิปนี้จะใส่ด้านบนนะคะ ให้ที่ตะข่ายได้เลยนะคะ มองไกลๆเลยจ้า การกัดกินของแมลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับพื้นนะ ก็เลยต้องทำที่เกาะให้ผักค่ะ ผักเกาะ เป็นหลังคาค่ะ ด้านหน้าจะเป็นบวบนะคะ ตรงกลางๆจะเป็นมะระงานเกษตรค่ะ อันนี้เป็นต้นบวบนะคะ ธนาภาก็กำลัง ทีมช่างก็กำลังใส่มุ้ง ให้ งานเกษตรค่ะ อันนี้เป็นต้นบวบนะคะ ธนาภาก็กำลัง บางยอดถ้าเกิดว่าเราไม่จับไปเขาก็ไม่ไปนะคะ เราก็ต้องไปผลักให้เขาเกาะต่อเอาบรรยากาศมาฝากคุณเพื่อนๆนะคะ ในสวนโคกหนองนาของเราเองนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ถั่วพูจ้ะ การกัดกินของแมลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับพื้นนะ ก็เลยต้องทำที่เกาะให้ผักค่ะ การกัดกินของแมลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับพื้นนะ ก็เลยต้องทำที่เกาะให้ผักค่ะ ที่เวลาเขาออกลูกเราจะได้มองเห็นลูกเขาง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ป้องกัน เป็นบรรยากาศ เป็น พืชระยะสั้นนะคะ กางมองให้ผักค่ะ ทำที่ยึดให้ผักนะคะ ที่ตะข่ายได้เลยนะคะ มองไกลๆเลยจ้า การกัดกินของแมลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับพื้นนะ ก็เลยต้องทำที่เกาะให้ผักค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากคุณเพื่อนๆนะคะ ในสวนโคกหนองนาของเราเองนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะ การกัดกินของแมลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับพื้นนะ ก็เลยต้องทำที่เกาะให้ผักค่ะ อายุไม่ยาวนะคะ น้องบวบ ก็เป็นบรรยากาศในการ กางตะข่ายให้ผักนะคะ ก็ที่สวนค่ะ ทีมช่างก็ วันนี้ไม่ได้ทำงานช่างนะคะ ทำที่ตะข่ายได้เลยนะคะ มองไกลๆเลยจ้า ที่สวนค่ะ ทีมช่างก็ วันนี้ไม่ได้ทำงานช่างนะคะ ทำ วันนี้ก็แดดจ้าพอสมควรเลยนะคะ บวบก็ยังไม่ออกดอก เป็นบรรยากาศ คลิปก่อนจะเป็นด้านข้างนะคะ คลิปนี้จะใส่ด้านบนนะคะ ให้ผักเกาะอยู่นะคะ เป็นด้านบนหลังคานะคะ เพื่อที่ยังไม่เป็นลูกเลยนะคะ อยู่ตรงด้านข้างแปลงพริกเลยค่ะ ที่สวนค่ะ ทีมช่างก็ วันนี้ไม่ได้ทำงานช่างนะคะ ทำงานแล้วก็ถั่วพูจ้ะ ที่ตะข่ายได้เลยนะคะ มองไกลๆเลยจ้าทีมช่างก็กำลังใส่มุ้งให้กางมองให้ผักค่ะ ทำที่ยึดให้ผักนะคะ คลิปก่อนจะเป็นด้านข้างนะคะ คลิปนี้จะใส่ด้านบนนะคะ ให้ผักเกาะอยู่นะคะ เป็นด้านบนหลังคานะคะเพื่อที่ตะข่ายได้เลยนะคะ มองไกลๆเลยจ้า อายุไม่ยาวนะคะน้องบวบ ก็เป็นบรรยากาศในการกางตะข่ายให้ผักนะคะ ก็อายุไม่ยาวนะคะน้องบวบ ก็เป็นบรรยากาศในการกางตะข่ายให้ผักนะคะ ก็ทีมช่างก็กำลังใส่มุ้งให้ผ่านกัดกินของแมลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับพื้นนะ ก็เลยต้องทำที่เกาะให้ผักค่ะ อายุไม่ยาวนะคะน้องบวบ ก็เป็นบรรยากาศในการกางตะข่ายให้ผักนะคะ ก็วันนี้ก็แดดจ้าพอสมควรเลยนะคะ บวบก็ยังไม่ออกดอกที่ตะข่ายได้เลยนะคะ มองไกลๆเลยจ้า เป็นบรรยากาศ วันนี้ก็แดดจ้าพอสมควรเลยนะคะ บวบก็ยังไม่ออกดอกเกาะอยู่นะคะ เป็นด้านบนหลังคานะคะ เพื่อที่ สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆ พามาชมวิธีการ มุงหลังคาผักนะคะ ทีมช่างก็กำลังใส่มุ้ง ให้ผัก เป็นบรรยากาศการกัดกินของแมลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับพื้น